สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแฟนเพจโคตรทหารที่รักทุกท่านนะครับ กับผมจ่าทัพโคตรทหารวันนี้มีเกร็ดความรู้และสาระจะนำมาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในหัวข้อรู้จักหน้ากากป้องกันไอพิษ งงใช่ไหมครับว่าหน้ากากป้องกันไอพิษคืออะไร ผมพูดภาษาปัจจุบันดีกว่าหน้ากากกันแก๊สพิษ ผมว่าเพื่อนๆต้องอย่างน้อยสักกลุ่มหนึ่งอะต้องรู้จักหน้ากากกันแก๊สพิษว่ามันคืออะไร หน้ากากกันแก๊สพิษเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ในการป้องกันตัวป้องกันบุคคลของทหารในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่1เมื่อ100ปีที่แล้ว ถามว่าในช่วงยุค100ปีที่แล้วเนี่ยในมหาสงครามเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีทั้งสงครามสนามเพาะความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก โรคภัยต่างๆหรือแม้กระทั่งอาวุธที่ถูกคิดค้นขึ้นใหม่เป็นอาวุธที่เล่นสกปรกในปัจจุบัน ในยุคนั้นเนี่ยมีอาวุธชนิดใหม่เกิดขึ้นที่เรียกว่าอาวุธเคมีชีวะอาวุธเคมีชีวะคืออะไรครับพูดง่ายๆมันคือแก๊ส แก๊สในยุคนั้นมีอะไรบ้างแก๊สคลอรีนแก๊สมัสตาร์ดแก๊สน้ำตาและแก๊สฟอสจีนในช่วงยุคนั้นถามว่าปัจจุบันมีอะไรบ้างปัจจุบันมีหลายสารเกิดขึ้นครับ มีทั้งซาลิน มีทั้งทาบุน หรือไม่ก็มีกระทั่งแอนแทรก มาพูดถึงในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับในช่วงยุคนั้นน่ะ เราจึงต้องคิดค้นอุปกรณ์ขึ้นมาในการป้องกันตัวของทหารเพื่อไม่ให้สูดหายใจเข้าโดนแก๊สนั้นและตายไป จึงมีหน้ากากนี้ ถามว่าประเทศไทยเนี่ย มีหน้ากากกันแก๊สใช้ไหมครับ ที่อยู่ด้านหน้าของกระผมเนี่ย มันเป็นหน้ากาก ที่ไทยเราคิดค้นและสร้างขึ้นมาเอง โดยการไปซื้อสิทธิบัตรมาจากประเทศเยอรมนีในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง หน้ากากสองตัวนี้ เป็นแนวคิดในช่วงรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามในช่วงรัชกาลที่8ถามว่าทำไมเราจึงต้องสร้างและผลิตหน้ากากกันแก๊สขึ้นมา และหลายคนที่เป็นคณะรัฐมนตรีและก็นายทหารหลายๆคนในช่วงยุครัชกาลที่8เนี่ยเป็นทหารผ่านศึกมาตั้งแต่ช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่1ไปมหาสงครามในสมัยของยุครัชกาลที่6ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ประสบการณ์หลายๆอย่างของสงครามว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนต่างกลัวและตกใจเพราะประเทศไทยในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางของทวีปเอเชียอาคเนย์ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะถูกยึดเมื่อไหร่ใครจะใช้อาวุธสกปรกแบบในสงครามโลกครั้งที่1แบบนั้นกับเราหรือไม่ เราจึงต้องทำการปรับตัวคิดค้นสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาป้องกัน ไม่ให้ภัยมาแต่เนิ่นๆเราจะมาแนะนำหน้ากากกัน ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ทางด้านหน้านี้ สีดำๆท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่าชิ้นส่วนหน้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า face piece ส่วนด้านหลังเนี่ยที่มันเป็นสายขยึกขยือเนี่ยเขาเรียกว่าสายรั้ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า harness ถามว่าเราใส่หน้ากากกันแก๊สเนี่ย เราจะสามารถมองเห็นศัตรูมองเห็นคนอื่น หรือมองทิวทัศน์ได้อย่างไร ด้านหน้านี่เลยครับ ด้านหน้านี้เรียกว่าเลนส์เอาไว้ใช้ในการมองทำจากกระจก ส่วนที่ยื่นออกมาด้านหน้ามากที่สุดเนี่ยเป็นรูลมหายใจเข้า เอาไว้ติดต่อกับอุปกรณ์ที่เรียกว่าหม้อกรอง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าฟิลเตอร์ เอาไว้กรองอากาศเสียให้เป็นอากาศดีผ่านรูด้านหน้า ถามว่าเราหายใจเข้าหายใจออกอยู่ทางเดียวเนี่ยเป็นเราอ่ะ เราจะอึดอัดไหมแม้กระทั่งหน้ากากอนามัยในปัจจุบันยุคโควิดเนี่ยเราใส่เรายังรู้สึกอึดอัดเลย เราจึงต้องคิดค้นจุดจุดหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า exhale valve ภาษาไทยเรียกว่า ลิ้นรูลมออก เอาไว้ใช้ในการหายใจออก จึงทำให้เกิดระบบหายใจเข้าทางเดียว และหายใจออกอีกทางหนึ่งแบบนี้ แล้วก็หน้ากาก2ตัวนี้มีชื่อของมันเรียกว่าหน้ากากป้องกันไอพิษแบบ 80 ผลิตและคิดค้นโดยหอวิทยาศาสตร์กองทัพบกกรมพลาธิการทหารบก พุทธศักราช 2480 ถามว่าปัจจุบันเนี่ยคือที่ไหนล่ะครับ ปัจจุบันคือกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร และทางด้านเพจของโคตรทหารที่ให้ความรู้ในวันนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ